มันเกิดอะไรขึ้นกับ Lapis Re:LiGHTs นะครับเนี่ย Lapis Re:LiGHts พุ่งพรวดเลยนะครับจากในตอนช่วงต้นซีซั่นอันดับที่เท่าไหร่อันดับที่15บ้างใช่ไหมครับผมนะมาวันนี้ครับผม My girl ทำไมสาวๆของเราถึงขึ้นมาได้หนึ่งหรือว่าทำไมถึงขึ้นมาได้ไกลขนาดนี้นะครับผมนะนี่มันเหมือนกับเป็นการเติบโตของวงไลโตะเลยนะครับใครจะไปคิดนะครับผม Lapis Re:LiGHts ในสัปดาห์นี้นะครับถือว่าเป็นสัปดาห์หนึ่งเลยแล้วกันนะครับที่เรื่องเนี่ยถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะลงตัวแนวของมันแล้วอาจจะพูดได้ว่าเป็นซีรีส์ที่แบบว่าเปิดตอนมาได้ค่อนข้างที่จะ perfect ที่สุดนะครับเพราะว่าในตอนนี้เนี่ยมีทุกอย่างที่ผมคิดว่าเป็นเสน่ห์ที่ Lapis Re:LiGHts เนี่ยสามารถดึงศักยภาพของตัวเองมาได้ไม่ว่าจะเป็นแบบแนวตลกเฮฮาสนุกสนานบ้าบอเรื่อยเปื่อยอะไรก็ว่ากันไปมีการตลกที่แบบว่าคาดเดาไม่ได้หลายๆอย่างเรื่องราวของการสร้างความสวยงามของการต่อสู้ของกลุ่มเพื่อนแล้วก็การช่วยเหลือซึ่งกันและกันในการผลักดันกันและกันเพื่อกลายเป็นวงไอดอลหรือว่ากลายเหมือนกับเป็นผู้ที่สามารถมาเป็นแม่มดในการใช้เสียงเพลงในการช่วยเหลือเมืองด้วยพลังเวทมนต์อะไรบ้ากันไปที่แบบมันเคยพูดเพ้อๆมานะครับแต่ว่าถึงจุดนั้นเนี่ยมันมีทุกสิ่งทุกอย่างความตลกความสวยงามการเดินเรื่องของตัวละครที่มีหลากหลายตัวละครที่น่าสนใจมีเรื่องราวของการปูปมความลับในตอนช่วงตอนสุดท้ายนะครับที่แบบก็มีการทิ้งปมเอาไว้แล้วก็บอกว่าอาจจะมีตัวละครอีกตัวหนึ่งโผล่มาหรือเปล่าหรืออะไรก็ว่ากันไปนะเป็นความลับต่างๆนะที่แบบเรื่องก็เอาไว้เก็บไว้ก่อนมีเรื่องราวของการแบบวางตัวละครที่น่าสนใจเยอะแยะเต็มไปหมดมี plot twist ที่ผมเชื่อว่าหลายคนไม่น่าจะคิดกันถึงนะครับเอาจริงผมเซอร์ไพรส์กับตอนผมเจอ plot twist ตัวนี้มากเพราะว่าผมไม่คิดว่าเรื่องมันจะน่าด้าเล่นแบบนี้ใครจะไปคิดว่าไอ้น้องคนนี้นะครับคุณเห็นน้องคนนี้ใช่ไหมครับเผื่อใครไม่รู้จักน้องคนนี้เนี่ยเขาเป็นเหมือนกับเรียกว่าไงดีเขาเป็นหนึ่งในสมาชิกของวงในตำนานคือวงเรนี่แล้วทีเนี้ยคือวงในตำนานวงนี้ก็คือเป็นวงที่แบบมีนักร้องชั้นนำเต็มไปหมดมีอีน้องตัวของผอ.ที่สมัยก่อนเป็นจูนิเบียว มีตัวของแบบไอ้น้องสุดหล่อของเรานะครับที่ตอนนี้เป็นแวมไพร์และทำอะไรก็ตามจะไม่เหนื่อยจะไม่อะไรแต่ว่าเพื่อนๆก็ชอบไปแซะแล้วก็ไปด่าแกว่าแกเป็นพวกเสแสร้ง มีตัวของน้องคนนี้ที่เป็นน้องญี่ปุ่นสักอย่างหนึ่งนะครับที่แบบในเรื่องในแกเป็นเกย์ แล้วก็พี่ของนางเอกที่น่าจะเป็นตัวละครที่ปกติที่สุดภายในเรื่องนะครับผมนะแล้วก็ลืมไปว่ามีน้องคนนี้อีกคนหนึ่งนะครับผมที่ถึงแม้ว่าในเรื่องจะบอกว่าเป็นเด็กอัจฉริยะเป็นแบบไอดอลหูแบบฉลาดมากแบบยิ้มให้กับทุกคนเชื่อหรือทุกคน แต่ว่ากลายเป็นเด็กที่ปัจจุบันซ้ำชั้น แล้วก็ยอมแพ้กับแนวคิดในการสร้างรอยยิ้มให้กับทุกๆคนว่าตัวเองบอกว่าตัวเองเหนื่อยแล้วในการที่แบบว่าอยากจะเป็นแบบไอดอลที่แบบยิ้มนู่นนี่นั่นเต็มไปหมด คืออันนี้ผมกล้าพูดเลยว่านี่คือหนึ่งในแบบการแบบตบมุกตัวหนึ่งที่ฮาที่สุดที่ผมเคยดูมาในอนิเมะเลยเอาจริงคือแบบมึงเปิดเรื่องมาแบบโหเป็นวงในตำนานเย็ดเคคือแบบเรื่องที่เปิดมาเป็นไอดอลที่แบบทุกคนเคารพรู้จักกันมีไอ้น้องหัวดำอ่ะที่แบบว่าแกเป็นคนที่แบบชอบไปแบบแดกดันตรงไอ้น้องสาวของเราเนี่ยไอ้น้องนางเอกของเราและทีนี้เหมือนกับแกแบบประมาณว่าคุณอ่ะไม่สามารถไปเทียบระดับเลเวลกับวงเรได้หรอกแต่มึงมาดูสมาชิกแต่ละคนคนหนึ่งก็เดาว่าน่าจะเป็นซิสคอนนะครับผมอีพี่สาวของแบบไอ้น้องนางเอกเราคนหนึ่งก็เป็นเบียวอีกคนหนึ่งก็เป็นไอดอลที่โตมาก็เริ่ม give up กับชีวิตนะครับอีกคนหนึ่งก็เป็นเกย์คนหนึ่งก็เหมือนกับเป็นคนซาดิสอะไรก็ว่ากันไปนะครับผมยอมรับเลยครับผมว่าในตอนนี้เนี่ย Lapis Re:LiGHts ถือว่าเป็นเรื่องหนึ่งนะครับที่แบบทำออกมาได้แบบคือหลายสิ่งหลายอย่างถือว่าเป็นมุกตลกที่มีความครีเอทีฟนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นหลายๆสิ่งหลายอย่างที่เราก็คาดเดาไม่ได้ว่ามันจะเกิดขึ้นมาในซีรีส์ตัวนี้ที่แบบว่าอย่างไอ้ฉากเนี้ยที่เหมือนกับไอ้น้องคนเนี้ยเรื่องจะอธิบายว่าตัวของน้องเนี่ยชื่อว่ายูซิริฮามั้งคือแกเกย์แค่ไหนโดยการโชว์ว่าตัวของน้องคนนี้กำลังอ่านหนังสืออยู่แล้วเหมือนกับเพื่อนมาทักและทีนี้พอเพื่อนมาทักปุ๊บแกก็เหมือนกับไปลูบคลำแล้วก็เราจะได้เห็นนะครับเป็นแอนิเมชันนิ้วที่โหดที่สุดในประวัติศาสตร์ของอนิเมะก็ว่าได้นะครับผมนะพอมีแอนิเมชันนิ้วที่แบบว่าโหดขนาดนี้ปุ๊บนะครับผมนะพาเขาเคลิ้มแล้วก็บอกว่าจะพาเหมือนกับเขาไปในหออะไรสักอย่างนึงก็ปิดประตูเรียบร้อยนะครับผมนะซึ่งก็เดาว่าน่าจะพาไป แล้วก็ตัดฉากไปที่ตัวของแบบคนที่ในเรื่องเหมือนกับพยายามจะปูมาว่าเป็นคนที่ปกติสุดนะครับผมเป็นเด็กที่แบบว่าชันฉลาดเป็นไอดอลความหวังใหม่เลยนู่นนี่นั่นแต่ว่าความจริงๆแล้วนะครับกลายเป็นเด็กที่ซ้ำชั้น <laughs> แกเบื่อแล้วกับการเป็นไอดอลร้องเพลงแกก็เลยเหมือนกับกลายเป็นเหมือนกับเด็กที่แบบว่าก็เป็นเด็กโข่งในโรงเรียนว่ากันไปแล้วกันคือไม่มีใครรู้นะครับมีเพียงแต่ตัวของเพื่อนมันนะที่เป็นหัวม่วงๆรู้นะครับแล้วก็ตัวของผอ.แหละที่รู้นะครับว่าแกเป็นใครนะครับผมนะถือว่าเป็นตอนตอนหนึ่งเลยละกันนะครับที่ก็ในด้านของการวางความตลกหรือว่าในด้านของการวางความแบบแปลกๆของเรื่องก็ถือว่าเป็นสิ่งที่น่าสนใจแล้วก็แน่นอนว่าจุดตรงนี้มันก็เป็นจุดที่เหมือนกับเป็นการแบบปูไปแล้วก็เหมือนกับเป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวของแบบน้องนางเอกของเรานะครับในการไปสร้างวงหลายโตะทีนี้เนี่ยใน sequence ที่แบบว่าเป็น sequence idol training ทั่วๆไปอ่ะผมยอมรับว่า Lapis Re:LiGHts มันจะมีข้อเสียตัวนี้แบบก็ค่อนข้างใหญ่ๆเหมือนกันนะครับมันก็คือเรื่องราวที่ว่าไอฉาก train ไอดอลตรงนี้ผมยอมรับนะครับว่ามันแอบไปเร็วนิดนึงแต่ในความไปเร็วของเรื่องอ่ะมันก็พอเข้าใจได้อยู่ว่าเหมือนกับเรื่องคือประมาณว่าตัวละครพวกนี้พยายามจะฝึกเป็นไอดอลในช่วงเวลาเพียงแค่แป๊บเดียวพยายามจะฝึกเหมือนกับในการร้องออเคสตราอะไรว่าไปในระหว่างการฝึกอ่ะมันกลายเป็นประมาณว่าเหมือนกับมันฝืนร่างกายอ่ะพอมันฝืนร่างกายอ่ะมันไม่ไหวเว้ยมันก็เลยเหมือนกับเกิดอาการแฮงก์แบบนี้นะครับผมพอแฮงก์แบบนี้ปุ๊บมันทำไม่ได้มันฝืนไม่ไหวก็เลยกลายเป็นประมาณว่าเพื่อนๆแต่ละคนก็คือต้องมาช่วยกันแล้วก็เหมือนกับเป็นการปูแล้วก็บอกความสำคัญของเรื่องให้เราได้เห็นว่าตัวละครที่มีมากมายเต็มไปหมดที่เราได้เห็นมาตั้งแต่ตอนแรกถึงตอนล่าสุดเนี่ยเขากลายเป็นตัวละครหลายๆคนในเรื่องที่มีส่วนช่วยในการแบบสร้างแล้วก็มีส่วนช่วยในการแบบระบายความตึงเครียดตรงนี้ของเรื่องออกไปที่แบบว่าตอนแรกคือทุกๆคนท้อทุกๆคนไม่ไหวแล้วในการที่แบบว่า อยากจะเป็นไอดอลในช่วงเวลาเพียงแค่แป๊บเดียว แต่ว่าก็คือสามารถเอาสิ่งที่แบบได้ปูมาตั้งแต่ตอนต้น มาเป็นเครื่องมือหนึ่งให้กับตัวละครเนี่ยได้ใช้ในการไต่เต้าขึ้นไปเพื่อไปสู่จุดหมายของตัวเองในการที่แบบว่าเป็นเรียกว่าในเรื่องคือสถาปนามาว่าเป็นวงที่แบบมีความสำคัญ แล้วก็เป็นหนึ่งในวงหลักของเรื่องนั้นก็คือวง Re:LiGHts นะครับซึ่งก็คือตัวละครในเรื่องก็เหมือนกับพยายามจะคิดนะว่าจะเอาชื่ออะไรดีนะครับแล้วเหมือนกับเรื่องก็เหมือนกับพูดมา โดยมีการ reference นะครับเป็นภาพปกของแบบตัวของเกม แล้วก็เป็นภาพปกของแบบตัวของ promotional video ของแบบโปรเจกต์ตัวนี้ ซึ่งก็คือโปรเจกต์ Re:LiGHts เนาะซึ่งก็เป็นภาพที่ตัวของน้องนางเอกก็คือเหมือนกับพูดประมาณว่าที่แกเนี่ยคืออยากจะมาในเมืองนี้ร้องเพลงแล้วก็สร้างเหมือนกับเป็นแรงบันดาลใจอะไรนู่นนี่ให้กับทุกคนต่างๆนานานะเพราะว่าแกต้องการอยากจะเป็นแสงสว่าง เหมือนกับที่แบบตัวเองเนี่ยเคยรู้สึกว่าไม่เคยมีเป้าหมายในชีวิต แล้วก็เหมือนกับประมาณว่าใช้แสงสว่างเหล่านี้เนี่ยเป็นเวทมนต์ในการนำพาคนอื่นไปอะไรประมาณนี้เราก็เลยตั้งชื่อวงของเราว่าวง Re:LiGHts ซึ่งเป็นวงที่แบบว่านำพาทุกคนไปสู่แสงสว่างอะไรใหม่ๆนู่นนี่นั่นว่ากันไป และก็แน่นอนว่าคอนเซปต์ของมิวสิกวิดีโอตัวนี้หลายคนอาจจะไม่ค่อย get นะครับแต่ว่ามันมีความหมายแฝงอยู่ที่แบบว่าทำไมเวลาแสดงมิวสิกวิดีโอตัวนี้นะครับผมหรือว่าเป็นการแสดงออเคสตราตัวนี้หลาย ๆ ตัวละครถึงต้องโดดหยองแหยงไปมานะครับผมนะเหตุผลง่ายๆสั้นๆครับผมเป็นแสงนำทางไงครับผมคือเหมือนกับประมาณว่าโดดไปเป็นแสงนำทางเพื่อที่จะนำพาให้ทุกๆคนเนี่ยตามตัวของแบบเราศิลปินเหล่านี้ไปสู่เวทมนต์ในการช่วยเหลือคนอื่นเลยว่ากันไปครับตามที่แบบชื่อคอนเซปต์ของวงอ่ะก็คือวง Re:LiGHts แล้วแหละนะครับผมนะก็คือเป็นแสงนำทางให้คนอื่นเนี่ยไปสู่ในจุดที่ดีขึ้น หรือว่าเป็นเหมือนกับตัวแทนนะครับของแสงสว่างที่จะชี้ทุกคนเนี่ยได้เห็นความสวยงามของเวทมนต์อะไรนู่นนี่นั่นว่ากันไป ไม่ใช่แสงสุดท้ายครับผมไอสัตว์ที่หมาย <laughs> เป็นฉากดนตรีที่การกำกับอะไรหลายอย่างก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะดีมากนะครับการเคลื่อนไหว choreography การเต้น เพลงเองก็ถือว่าเป็นเพลงที่ใช้ได้เลยนะครับผมถือว่าเป็นหนึ่งในฉากที่ก็ทำออกมาได้ดีๆจริงๆนะครับผมของ Lapis Re:LiGHts นะครับเป็นตอนที่อาจจะเรียกได้ว่า perfect ที่สุดของเรื่องเลยก็ว่าได้นะครับมีทุกๆอารมณ์มีทุกๆบรรยากาศของเรื่องเลยก็ว่ากันไปนะครับถ้าเป็นไปได้ก็ลองให้โอกาสกับตัวของซีรีส์ตัวนี้ดูแล้วกันนะครับแนวไอดอลแนวเหมือนกับสาวๆโรงเรียนเวทมนต์นะครับในการร้องเพลงเพื่อเหมือนกับดึงเอาพลังเวทมนต์ต่างๆนานา เป็นเรื่องหนึ่งที่อาจจะพูดได้ว่าเป็นเรื่องม้ามืดประจำปีนี้ประจำซีซั่นนี้เลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าในช่วงหลาย ๆ ตอนที่ผ่านมาเนี่ย Lapis Re:LiGHts ก็เหมือนกับพยายามที่จะพัฒนาตัวเองมาอยู่เรื่อย ๆ นะครับในการที่แบบสร้างความน่าสนใจของตัวเองก็ดี หรือไม่ว่าจะเป็นในด้านของเหมือนกับความที่แบบว่าเรื่องเนี่ยจะเอาคอนเซปต์ของการสร้างความสวยงามของแบบมิวสิกวิดีโอหรือว่าเพลงต่างๆนานาเนี่ยให้มันมีมากขึ้นภายในซีรีส์นะครับลองไปดูกันได้นะครับ This is so underrated ครับผมเป็นเรื่องที่ underrated มากจริง ๆ ในซีซั่นนี้เลยก็ว่าได้นะครับ กับ Lapis Re:LiGHts อันดับที่ 1 ในสัปดาห์นี้นะครับผม What a great show นะครับ เป็นสัปดาห์ที่เซอร์ไพรส์เยอะจริง ๆ นะครับ มีการแบบบิวอะไรต่างๆนานาที่แบบว่าก็สร้างแล้วก็ปูเนื้อเรื่องมาที่แบบสามารถไปสานต่อได้ในอนาคต ฉะนั้นแล้วเนี่ย เราไม่ต้องกลัวว่า Lapis Re:LiGHts จะเหมือนกับเป็นเรื่องกลวงๆที่แบบว่าก็ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปแล้วกันนะครับผมนะอ่ะ